แอปพลิเคชัน Line Man รวบรวมสถิติที่สุดแห่งปี 2022 ในเรื่องการกินของคนไทยกว่า 10 ล้านคนทั้ง 77 จังหวัดที่สั่งจากร้านอาหารกว่า 700,000 ร้าน ว่าเมนูแจ้งเกิดแห่งปี 2565 ต้องมอบให้อันดับ 1 ข้าวเหนียวมะม่วง fever หลังจากที่มิลลิโชว์กินข้าวเหนียวมะม่วงบนคอนเสิร์ตระดับโลกทำให้ยอดขายทะลุ 320,000 กล่องใน 3 เดือน คือระหว่างวันที่ 17 เมษายน ถึง 17 กรกฎาคม 2565 เทียบเท่าผลผลิตมะม่วง 150 ตัน กับข้าวเหนียวมูนอีก 60 ตัน กระตุ้นการบริโภคมะม่วงไทยในช่วงฤดูกาลค่ะ โรตีสายไหม comeback ยอดขายเติบโตแรง 3 เท่าใน 1 สัปดาห์เมื่อเทียบจากช่วงปกติ หลังจากลิซ่าแบล็คพิงค์โพสต์ลง Instagram Story ข้อมูลเปรียบเทียบระหว่างวันที่ 15 ถึง 21 มิถุนายน 2565 กับ 15 ถึง 21 กรกฎาคม 2565 ค่ะ ที่บอกว่า 3 เท่านี้นะคะ ถือว่าจุดกระแสของดีอยุธยากลับมาฮิตในหมู่คนรุ่นใหม่อีกครั้ง ข้าวซอย แชมป์ซุประดับโลก เมนูขึ้นชื่อของชาวเหนือที่ดังไกลไปทั่วโลก ขายไปแล้วกว่า 316,000 ชามใน 3 เดือน ระหว่าง 16 สิงหาคมถึง 16 พฤศจิกายน 2565 หลังถูกจัดอันดับเป็นซุปที่ดีที่สุดในโลก จากการจัดอันดับของ Taste Atlas ค่ะ ทุเรียนผลไม้ไทยครองใจซุปเปอร์สตาร์แจ็คสันหวังบอกว่าชอบกินทุเรียนมาก เลยดันยอดขายพุ่งไป 41,000 พูบน Line Man Mart ใน 1 เดือน ระหว่าง 21 กรกฎาคมถึง 21 สิงหาคม 2565 ขนมบ้าบิ่นเมนูขนมไทยแจ้งเกิดแห่งปี ขายไปแล้วกว่า 1,856,000 ชิ้น ระหว่าง 1 มกราคมถึง 15 พฤศจิกายน 2565 นับว่ายอดขายโตถึง 7 เท่าเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า แจ้งเกิดจากกระแสฟู้ดบล็อกเกอร์และชาวโซเชียลรีวิวถล่มทลาย จนเกิดกระแสขนมบ้าบิ่นขายดีทุกที่มีทุกตลาดค่ะ ที่สุดก็คือส้มตำแชมป์ขายดีแห่งปี เสิร์ฟไปแล้วกว่า 6,800,000 จาน ส้มตำขึ้นแท่นเป็นเมนูแห่งชาติประจำปีที่มียอดสั่งสูงที่สุดบน LINE MAN กว่า 6,800,000 จาน ระหว่างวันที่ 1 มกราคมถึง 28 พฤศจิกายน 2565 นะคะ ปริมาณเทียบเท่ากับการเลี้ยงชาวอีสานได้ครบทุกครัวเรือนเลยค่ะสำหรับเมนูส้มตำยอดนิยม 3 อันดับแรกได้แก่ตำปูปลาร้าตำป่า และตำไทยค่ะ นอกจากนี้อาหารอีสานเมนูอื่นๆได้แก่ลาบหมู คอหมูย่าง และน้ำตกหมู ก็ยังติด 10 อันดับเมนูขายดีเช่นเดียวกัน สะท้อนวัฒนธรรมการล้อมวงกินข้าวของคนไทย ที่มีส้มตำและอาหารอีสาน เป็นตัวกลางกระชับความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวและเพื่อนฝูง ในทุกมื้ออาหารได้เป็นอย่างดีค่ะ